พักเรื่องชาวบ้านบ้างวันนี้ครับ AZC Original น้าแจ่ม 1 วันมีรถอะไรมาบ้าง ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะ วันนี้ Honda Freed Turbo Civic FD Turbo งาน GE ใส่แคมไล่ข้างใส่เฮดจูน สาย Honda วันนี้เพียบนะครับ FC FK FE เนี่ยมีอยู่แล้ว Jazz GK City พันมีอยู่แล้ว แล้วก็มีเสียงท่อด้วยวันนี้มีเสียงท่อ Mazda ด้วย นอกจากสาย Honda เนี่ยมีอะไรรู้ป่ะ มี Haval ด้วยวันนี้ใส่เบรก มี Fortuner เป็นไง มี Ford Everest ชุดเต็ม เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ก่อนอื่นกดหัวใจให้ผมนิดนึงนิดนึงเหอะนะครับ และใครใจดีกด repost ให้ผมด้วย ผลงานดีๆ อยากให้ดูให้จบครับ เพราะว่ากว่าจะรวมมาให้เนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลานะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะไปชมกันเลยนะครับว่าทั้งความสวยทั้งความแรงที่นี่มีรุ่นไหนมาบ้าง แล้วไปกันแบบเร็วๆเลยนะ ผมพูดเร็วๆเลยนะปั๊บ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 ไปนะ ไปเลยนะ เชิญ เริ่มกันที่คันแรกเลยครับ กับ Civic FE วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5 คัน 10 คันนะครับ พูดไม่ทันจริงๆ คันนี้จัดครบชุดล้อยางเบรกชุดแต่งหน้าหลัง สตัดปรับเกลียว เบรกเลือกเป็น AP Racing 9040 งาน OE สตัดปรับเกลียว H d I S Spec ท่อ Swag Muffler ออก 3 ล้อเวกวิวแท้ตรงรุ่น ดูกันชนฮะ เป็นไง สีเนี้ยบ เบรกสวย สตัดปรับเกลียว ตรงรุ่นออกมาหล่อๆ แบบนี้ดูงานสีของกันชนหน้า FL5 นะครับ ที่นี่ต้องสวยต้องเนี้ยบ ต้องเข้ารูป สีต้องเนียน สีต้องเหมือน สีต้องใช่แบบนี้จัด fitment ล้อยางต้องออกมาหล่อแบบนี้ สวยนุ่มหนึบแล้วดูฮะ สีนี้สวยจริงๆ ดูเลอค่ามาก ดูกันชนหลัง สวยๆ เนียบๆ เนียนๆ มองลงไปด้านล่างกับท่อ Swag Muffler ออก 3 หล่อแบบนี้ หล่อไม่รู้ว่าเจ้าของรถกับรถอันไหนหล่อกว่ากันนะฮะ จบไปเอาอีกหนึ่งคันมา Civic FC ครับ จัดครบชุด ล้อเบรก สตัดปรับเกลียว เบรกยังคงเลือกเป็น AP งาน OE 9040 จาน high carbon ล้อเลือกเป็นลาย BBS งาน Flow Forming ยางราคาโปร GT ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้ม เบรกจาน high carbon แท้ ลายต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วดูการจัดทรงลงตัวของที่นี่ ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้า Honda ต้อง AZC ส่วนกันชนหน้ามึงซ่อมด้วยนะครับผมที่นี่เป็นอู่สีนะ เดี๋ยวจอดต่อได้เลย ท่อ AZC ทรงนี้ 4,000 กว่า ฟังเสียงครับ อ้าวไปกันแบบเร็วๆ ไปกันแบบรัวๆนะครับ เพราะ1วันรถเยอะจริงๆ ท่อ AZC สตัดปรับเกลียว Profender diff ล้อขอบ 15 พร้อมยางราคาโปร จัดไปกับแจ๊ส GK กันนี้ไม่ต้องพูดเยอะสวยนุ่ม ย้ำเลยสตัดตัวนี้เน้นนุ่ม ทรงดีลูกค้าบอกไม่ต้องเตี้ยมากพี่ ผมอยากขับสบาย แล้วก็ท่อ AZC Muffler ปลายไทเทเนียมแท้ฟังเสียงครับ เอามา Mazda บ้างคันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ เสียงท่อครับกับปลายไทเทเนียมแท้ โคตรโหดกับเสียงดีเซล ยังไม่หมด Ford Fiesta ฉันก็มีนะยะ กับท่อ AZC ฟังเสียงครับ ใครใช้ฟอร์ดกดแชร์ให้เพื่อน เอาละฮาวาวทำช่วงล่างไปแล้ว ก็ต้องมาเติมเบรกกันหน่อย คันนี้จัดเป็นเบรก Brembo 18Z ตรงรุ่นนะครับ ราคาเร้าใจนะครับ ไม่ต้องถ่ายอะไรเยอะฮะคันนี้เพราะทำไปแล้ววันนี้มาเติมเบรกเรียบร้อยหล่อเหลาเอาเรื่องนี่เป็นไงผมบอกเลยครับว่าเบรกดีกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะนั้น รุ่นนี้แนะนำนะสลับเกียร์เปลี่ยนก่อน ยังไม่หมดไป Mazda อีกแล้ว Mazda อีกแล้วนี่คันนี้ให้ดูอะไรให้ดูท่อ AZC พร้อมงานจูน reflash เต็มระบบนะครับ เพิ่มกี่ม้าดูกันชัดๆ นี่จูนอย่างเดียวนะ ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ของเด็ดนี่ Freed Turbo อยากรู้ว่าวิ่งยังไง อยากรู้ว่างานเราดีแค่ไหน ไปดูไลฟ์สดที่บ้านฟ้านะ ตรงนี้มันกดให้ดูไม่ได้จริงๆ บอกเลยว่าอยากจบครบ AZC ม้าแท้ตรงรุ่นนะครับ Civic FD คันนี้ด้วย ก็จัดชุด AZC Turbo ตรงรุ่นโบอินหล่อๆแบบนี้นะครับ บอกเลยนะ ที่นี่จบไม่เจ็บใช้งานจริง ม้าแท้ตรงปกนะฮะนะครับ200 ม้าเป็น 200 ม้าจริงๆอ้าวสาย NA ทำไหมทำครับ แคม FS HAZC นะครับเกียร์ออโต้เพิ่ม 20 แรงม้านะครับ เซตนี้ยังไม่หมดนะ Civic ก็ทำได้นะสำหรับสาย NA แคมซิ่งบวกลิ้นซิ่งนะครับบวกจูน downpipe ชุดอินเตอร์ โอ้ที่เนี้ยครบนะครับ จะสาย NA จะสายเทอร์โบ เปิด 10 โมงครึ่งนะครับ ปิด 4 ทุ่ม จานเบรกซิ่ง แผ่นใต้ท้องซิ่ง 3,900 กล่องแดงแรงจูง 1,290 น้ำมันเครื่องทุกเบอร์ทุกเกรดชั้นงำนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบรนด์ไหนโตโยต้านิสสันฮอนด้านะครับ แล้วเปลี่ยนสายพงสายพานทำหมดนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวย้ำนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ สามารถทักบ้านเขียวได้เลยในระหว่างที่คุณมารอรถ คุณก็สามารถนั่งตากแอร์เย็นๆ เล่นพูลกินขนมกาแฟชา มีให้ท่านรับประทานนะครับ ส่วนใครที่นั่งแล้วเบื่อไม่รู้จะทำอะไรก็เดินเข้ามาซื้อของเพิ่มกับผมข้างในได้นะฮะนะครับ ในส่วนของงาน Car Detailing วันนี้ Fortuner เข้าครับ จัดเต็มระบบ 8 ขั้นตอนนะครับ ระดับ 9H นะครับ แพ็กเกจเต็มระบบ 3 ปี ออกมาเนี่ยต้องใสผิวสีต้องเนียนเราปรับผิวสีให้ทั้งหมดนะครับ งานเคลือบแก้วที่นี่ไม่ใช่แค่ถูถูทาทานะครับ เพื่อให้เงาเฉยๆนะ ผมปรับผิวสีให้ด้วยดูดิ เม็ดสีเรียบปึ๊ดแล้วปกป้องเต็มระบบ ได้ทั้งความเงา ได้ทั้งความสวย ได้ทั้งความใส แล้วก็ปกป้องดูแลรักษาง่ายล้างรถง่าย ใครสนใจงานเคลือบแก้วเซรามิกแท้ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ของปลอมเยอะมากถูกๆเยอะมากนะครับ ของผมนี่แท้เต็มระบบ และช่วงนี้เนี่ยงาน wrap สายกันรอย เราเริ่มจัดโปรในราคาที่ไม่สูงให้แล้วนะครับ แต่ขออย่างเดียวนะ อย่ามาคาดหวังงานตัวห่วยๆที่ผมถูกๆ ผมไม่ทำนะครับ ผมใช้เฉพาะของดี แต่มีราคาให้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเริ่มต้นที่ 55,000 ตอนนี้เรามีราคาพิเศษเริ่มต้นตั้งแต่ 399 แล้วนะครับ แล้วเป็นตัวพรีเมียมทั้งหมด ไม่ได้เอางานจีนเซินเจิ้นมาขายนะครับ เอางานแบรนด์มาขายนะครับ เริ่มต้น 399 ไปจนถึง 145,000 คุณเลือกได้เลยครับนะฮะนัดได้เลยมาช่วงบ่ายลุยกันต่อครับ กับงานถนัดของเราสาย Honda ล้อโอ้โหล้อลายนี้ช่วงนี้ขายดีนะ ราคาเขาดีมาก แล้วก็เบรก Brembo แท้ย้ำนะครับ อันนี้แท้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 39,000 ไปจนถึง 49,000 อยู่ที่อุปกรณ์ส่วนควบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ซื้อตัว 49,000 แหละนะครับ ใส่ของแท้แล้วอะไปให้สุดนะครับ ราคางามขนาดนี้จัดไปแล้วดูฮะ จัดทรงลงล้อเรียบร้อย อย่าลืมมาเติมสตัดสักชุดนะจ๊ะ นี่ ทีนี้มาในเรื่องของ เอเวอเรสต์บ้าง เป็นไงครับ ใครบอกเอเวอเรสต์เขาเลิกแต่งกันแล้ว AZC ยังมีนะฮะ ล้อเวกวิวนะครับ ยางนะครับ คันนี้จะเป็น All Terrain BF นะฮะ แล้วก็เบรก Brembo แท้ตรงรุ่นนะครับ เป็นไง ใครบอกว่าเอเวอเรสต์เลิกแล้ว ยังมีนะครับ แล้วดูล้อเลือกเป็นล้อฟอร์ดด้วย คันนี้ล้อฟอร์ดนะ หลักแสนนะ เดี๋ยวจะหาว่า AZC ไม่ค่อยมีล้อหลักแสนนะ คันนี้มาถึงไม่พูดเยอะ ลูกค้า AZC ไม่พูดเยอะ มาปุ๊บจัดปั๊บจบ ขับรถกลับบ้าน กราบขอบพระคุณลูกค้าที่ซื้อง่ายจ่ายคล่องนะครับแหม่หล่อจริงๆกับเอเวอเรสต์คันนี้ยังไม่หมดนะ มืดแล้วยังไม่หมด สาย Honda ยังมีเนี่ยยังไล่ไม่หมดซิตี้พันไม่ต้องพูดเยอะ ระหว่างดูเนี่ยกดหัวใจไปรัวๆไปเลยนะครับ กับชุด combo ล้อยางนะครับ แล้วคันนี้เลือก AD09 สุดปะล่ะ โหดปะล่ะ เห็นแต่งเรียบๆแบบนี้ยางระดับเทพนะครับ AD09 นะครับ เรียบร้อย หล่อไหมล่ะ นี่ดูเป็นไงซิตี้นี่บอกเลยที่นี่วันๆเนี่ยเป็น 10 คันนะครับ เข้ามาได้เลยปิดดึก 4-5 ทุ่มก็ยังทำนะครับ และที่ขาดไปไม่ได้กับท่อ AZC ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่คันนี้เป็นไง หล่อไหมนี่ลงคลิปไปเนี่ย คันนี้ลงคลิปไปเหลืองสปูนเนี่ย เจ้าของรถกำลังจะรื้อแล้วนะ ทำไปเพิ่งเสร็จเนี่ย เมื่อกี้โทรมาแล้วบอกพี่ ผมไปดูคลิปสปูนมา ผมไม่อยากทำแม่งแล้วสปูนเนี่ยสีสวยๆแบบเนี้ยจะเอาออกแล้ว เดี๋ยวรอดูต่อไป จริง ๆ นะครับ คันสีเหลืองเนี่ย เมื่อกี้โทรหาผมจริง ๆ บอกพี่เขาไปดูคลิปแบบสำนักสปูนสัมภาษณ์มา เขาไม่เอาแล้ว จะให้ผมทำสีใหม่อีกแล้ว โอ้โห ปวดหัวจริง ๆ นะเพิ่งจะเสร็จไปเพราะนั้นบอกเลยนะครับว่า AZC ที่นี่มีทุกอย่างเต็มระบบจบที่เดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะเป็นแต่ Honda นะครับ เราทำทุกแบรนด์ เปิด 10โมงครึ่งปิด 4 ทุ่มนะครับ แล้วบอกเลยว่ามาง่ายๆ ขึ้นทางด่วน ลงด่านศรีสมานเลี้ยวขวาถึงเลย